คนที่ประสบความสำเร็จพวกเขาเอาชนะความกลัวได้อย่างไรสำหรับคลิปนี้ค่ะโค้ชแพมจะมาพูดถึงนะคะ ในส่วนของความกลัวนะที่หลายๆ คนอาจจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะเทรดเดอร์มือใหม่หรือบางคนก็เทรดมานานแล้วนะคะ เวลาแพ้ตลาดก็จะเกิดความกลัวไม่กล้าเข้าตลาด จริงๆ แล้วคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ มีอาการเหล่านี้ไหม ต้องตอบว่ามีแต่พวกเขาสามารถกำจัดหรือว่าเอาชนะความกลัวได้อย่างไร นั่นคือสิ่งที่ทุกคนต้องเรียนรู้ค่ะ ถ้าถามตัวโค้ชแพมแล้วนะคะโค้ชแพมสามารถเอาชนะความกลัวได้อย่างไร เราก็ต้องตั้งสติค่ะ ถ้าเรากลัวกลัวคือ หนึ่ง อ่านกราฟไม่ได้ก็เลยเกิดความกลัว สอง นะคะมีการ overtrade ก็เลยเกิดความกลัวล้างพอร์ต สาม มีประสบการณ์การแพ้ในตลาดก็เกิดความกลัวและความกลัวนั้นก็จะจำอยู่ในหัวว่าเราเคยแพ้เทรดข่าวแล้วแพ้ หรือว่านะคะเจอข่าวแรงแล้วก็จะกลัวไปเลยมีการ cut loss ก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะวิธีการที่เราจะกำจัดหรือว่านะคะลดความกลัวลงคือ ถ้าคุณไม่มีความรู้คุณต้องหาความรู้ก่อนค่ะนะคะโค้ชแพมนะคะในอดีตก็คือมีความกลัวเหมือนกันแต่ว่าเราจะทำยังไงให้เราไม่กลัวก็คือเราต้องหาความรู้ เรียนรู้เพิ่มศึกษาเพิ่ม อ่านกราฟเพิ่ม ทดสอบเพิ่ม อาจจะใช้ demo ในการ backtest ก่อนก็ได้ อาจจะใช้บัญชีเซนในการทดสอบก่อนก็ได้สำหรับเทรดเดอร์มือใหม่นะคะ เราต้องทดสอบเทคนิคและวิธีการถ้าท่านเรียนรู้ระบบการเทรดอย่าง วี ไอ พี ที่เรียนรู้ระบบการเทรดกับโค้ชโค้ชแพมแนะนำว่าให้ backtest โดยการ หนึ่ง อาจจะใช้ demo ในการเริ่มกด buy หรือ sell ตามเพื่อให้เรียนรู้ว่า อ๋อ pattern นี้ลง pattern นี้ขึ้น สอง อาจจะใช้บัญชีเซนเพื่อให้รู้ว่า เฮ้ย เทคนิคเราเนี่ยมันสามารถทำกำไรได้จริง และกราฟมันจะวิ่งไปถึงจุดแนวรับที่โค้ชให้จริง ๆ ดังนั้นนะคะ คุณต้องเอาชนะความกลัวโดยการลงมือทำค่ะนะคะ จากหลอตน้อยๆ แล้วค่อยๆ เติบโต พัฒนาเห็นว่าตัวเองสามารถทำกำไรได้ พอร์ตโตได้ทำกำไรได้มากขึ้น แล้วคุณจะเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นมากขึ้น การที่เทรดเดอร์ไม่มีความรู้จะมีความกลัว สอง ถ้าเคยแพ้ถ้าเคยแพ้ก็ต้องยอมรับเพราะบางครั้งในการลงทุนไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราจะลดความเสี่ยงโดยการ หนึ่ง มี limit ในการยอมแพ้ สอง ตั้ง เอส แอล ชนก็ต้องยอม สาม นะคะ เมื่อเรายอมแล้วก็ต้องกลับเข้ามาใหม่ โดยรอกราฟตรงระบบการเทรด ตรงวิธีการเทรด ตรงเทคนิคการเทรดค่อยเข้า เพราะหลายๆคนที่แพ้ตลาดก็คือ หนึ่ง ไม่รอกราฟ สอง นะคะ เจอต้านโซนต้านเข้าเลย หนึ่ง สอง สาม แล้วกราฟไปที่ต้าน สอง ก็ไม่มีออเดอร์เกิดความกลัวว่า เฮ้ย มันต้องไปอีกแน่ๆเลย แล้วมันจะไปเท่าไหร่ เกิดความกลัว cut loss ก่อนสุดท้ายกราฟร่วงลง เห็นไหมคะ ประสบการณ์ต่างๆในอดีตของคุณในวันที่คุณแพ้โค้ชแพมอยากแนะนำในเรื่องของวิธีการที่จะทำให้คุณเอาประสบการณ์แล้วนะคะ ในอดีตที่ล้มเหลวนั่นแหละ เอามาให้คุณชนะได้ยังไง เดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อไป นะในส่วนของความกลัวเนี่ยมันจะเกิดกันทุกคนค่ะ ถามว่าโค้ชแพมเอาชนะได้ยังไงโค้ชแพมเรียนรู้จากอดีตค่ะ แล้วก็จำว่าอ๋อมันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่เราต้องกลับเข้าไปเอากำไรใหม่นะ แล้วเราก็รู้วิธีการเอาทำกำไร อย่างโค้ชแพมเองก็คือรู้วิธีการทำกำไรในบางครั้งที่แพ้ก็ต้องยอมรับ แล้วกลับเข้าไปเอากำไรใหม่ ในตอนที่เราแพ้ตอนนั้นอาจจะแพ้ สามพัน ดอล สองพัน ดอล สี่พัน ดอล ห้าพัน ดอล คุณเชื่อไหมคะว่าบางครั้งที่คุณแพ้ในวันนี้แหละคุณจำท่าเทรดนั้นไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับไปเอาคืนครั้งหน้า อาจจะได้สามเท่า อาจจะได้สี่เท่า หรืออาจจะได้มากกว่านั้น เพราะคุณรู้แล้วว่ากราฟ pattern นี้ลงไปไกลแน่นอน ทนกำไรยังไงก็ล่วงต่อ ยังไงก็ได้กำไรนะคะ ความกลัวจะหายไปเมื่อมนุษย์ฝึกฝนเรียนรู้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างทาง แล้วก็เอาสิ่งนั้นนะคะ มาพัฒนาตัวเอง มาปรับปรุงตัวเองนะคะ มาทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้น และก็สามารถทำกำไรได้มากขึ้นค่ะ ความกลัวชนะได้โดยการเรียนรู้ลงมือทำ ยิ่งกลัวยิ่งต้องเรียน ยิ่งกลัวยิ่งต้องฝึก ยิ่งกลัวยิ่งต้องทำให้ได้นะคะ นั่นก็คือการเอาชนะใจตัวเอง เมื่อคุณสามารถเอาชนะตัวเองได้ เอาชนะความกลัวในตัวตนคุณได้ แล้วกราฟวิ่งถูกทางคุณทนกำไรได้ คุณก็จะรู้เลยว่าคุณจะสำเร็จและไปต่อในอาชีพการเป็นเทรดเดอร์ได้ยังไง ก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ เอาชนะความกลัวให้ได้ค่ะ คนสำเร็จทุกคนค่ะ เขาผ่านมาทุกเวแน่นอนทุกๆอาชีพ แต่พวกเขาก็สามารถเดินต่อไปได้ แล้วคุณล่ะ คุณเอาชนะความกลัวได้หรือยัง ถ้าคุณเอาชนะความกลัวได้ คุณก็ไปต่อได้ในวงการนี้ และที่สำคัญคุณประสบความสำเร็จสูงยิ่งกว่าเดิมด้วยประสบการณ์ความรู้ความเชี่ยวชาญที่มีมา